สำหรับใครที่วางแผนจะมาเที่ยวเวียดนาม คงจะเคยได้ยินชื่อเมืองอย่างฮอยอันมาบ้างแล้วแหละ ที่นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลก เป็นย่านเมืองเก่าสีเหลืองมัสตาร์ดทำให้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย ก็ถ้าเกิดใครมาเวียดนามกลางก็แนะนำให้แวะมาเนาะ
ใช่เลย ไม่ไกลมากจากดานัง
โอเค สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Time to เที่ยว
วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันที่เมือง
ฮอยอันนะคะ
ซึ่งฮอยอันก็เป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองดานังเนาะ เป็นอีกเมืองนึงที่เป็นแบบว่าเมืองมรดกโลกเลย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่ที่ popular มากในหมู่นักท่องเที่ยว ซึ่งสมัยก่อนอ่ะฮอยอันก็คือเป็นเมืองท่าที่สำคัญเมืองหนึ่งของเวียดนามเนาะ เวลาใครที่จะมาค้าขายกับเวียดนามก็จะแบบผ่านมาทางปากแม่น้ำทูโบนทางฮอยอันตรงนี้แหละ ก่อนที่เมืองท่าที่สำคัญของเวียดนามกลางเนี่ยจะย้ายไปที่เมืองดานัง ซึ่งตอนนี้ก็คือเราเพิ่งลงจากบานาฮิลเนาะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองฮอยอันกัน จะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวก่อนเนาะ เป็นข้าวเที่ยง ชื่อร้านว่าโซคิทเช่น เข้าร้านมาแล้วร้านน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบติดทะเลแล้วก็มีความแบบ
แล้วก็มีเพลง
เออดู รู้สึกว่าเป็นร้านสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ มีอาหารเวียดนามด้วย แล้วก็มีอาหารฝรั่ง แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ อ่า อย่างบันหมี่อันเนี้ยก็คือประมาณ แปดหมื่น แต่อย่างอื่นก็จะอยู่ที่ประมาณแสนห้าถึงสองแสนหมดเลยที่เป็นแบบพวกสเต็ก พวกเนื้ออะไรเงี้ย ก็คือจะราคาสูงหน่อย แต่ว่าก็บรรยากาศดี แล้วก็จานค่อนข้างใหญ่นะ คือเยอะอยู่ประมาณหนึ่ง เออโอเคนะ อันนี้ที่เพิ่งกินไปก็คือเป็นสตูเนื้อตุ๋นกับมันบด มันต้มกับ red wine ด้วย ก็ออกแบบเครื่องเทศหน่อยๆ รสชาติมันไม่ได้เข้มมาก แต่ว่าโอเคนะ ส่วนนี้เป็นกุ้งกับเนยกระเทียม
รู้สึกมันอร่อยกว่า
กุ้งเนยกระเทียมรู้สึกว่าหอมนะ โดยรวมรู้สึกว่าร้านนี้โอเคอยู่ ทำดีแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เข้าปากคนไทยมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรสชาติจืดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เช็คบิลแล้วกินกันเยอะอยู่นะ ตกทั้งหมดหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นดอง หารกันหกคนก็ตกคนละประมาณ สามร้อยสามสิบสาม บาทอะไรเงี้ย ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าที่พักกันก่อนเนาะ ไปเช็คอินก่อน ซึ่งเราก็พักกันที่โรงแรมที่ชื่อว่าเส้าไม้ ชื่อแบบไทยๆแต่ความจริงอะออกเสียงอย่างอื่นแหละ แต่ออกไม่ถูกตอนนี้ ราคาที่พักก็คือทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท เรามากัน หก คนหารกันก็ตกคนละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ถือว่าถูกมาก ที่พักที่ฮอยอันที่เราจองไว้ก็คือเราจองไว้ใกล้ๆกับตัว night market ฮอยอัน เพราะว่าคืนนี้เราจะไปเดินตลาดกลางคืนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวฮอยอันเราค้างอ่ะก็แนะนำให้แบบหาที่พักใกล้ๆกับ night market เพราะว่าเหมือนแบบเรากินข้าวเราเดินเล่นอะไรเงี้ย พอมันดึกๆแล้วเราก็เดินกลับที่พักได้เลย นี่แล้วนี่ก็คือห้องของเรา อืม อ่าห้องห้องใหญ่อยู่นะ แล้วก็ห้องน้ำดูโอเคดูสะอาดดี มีสบู่แชมพูให้เรียบร้อย โอเค โดยรวมห้องถือว่าดูดีนะ ราคาถูก แล้วก็ดูมีความแบบบ้านๆหน่อยอะไรเงี้ย ชิลๆใช่ไหม
ถูกมาก
เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินก่อนละกัน วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลยตั้งแต่เช้า
ใช่
ซึ่งเราจะไปร้านอะไรกันอาม
เดี๋ยวเรามาขอหาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไอ้พงขึ้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเราขอหาแป๊บนึงดีกว่า คือเวียดนามร้านกาแฟเยอะมาก แต่คอนเซปต์เราคือต้องไม่อร่อยไม่เป็นไร
ใช่
ร้านต้องสวย
ไม่ต้องอร่อยด้วยดิ เออ
<laughs>
เรียบร้อย ตอนนี้หาร้านกาแฟได้แล้ว
จะได้กินกาแฟกันแล้ว
เราจะไปกันที่ร้าน November Milk Tea Coffee อ่า ไปกินกาแฟก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวต่อ โอเค ตอนนี้สั่งกาแฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร้านค่อนข้างน่ารักเลย ซึ่งกาแฟที่เราซื้อไปก็ราคาประมาณแก้วละ สองหมื่น ถึงแบบ สามหมื่น อยู่ใน range นี้ ถือว่าแบบราคาไม่แพงอะนะ เดี๋ยวไปลองชิมดีกว่าว่าเป็นไง โอเค ตอนนี้ที่สั่งมาก็มีแบบ อันนี้เป็นเหมือนกาแฟ signature ของเวียดนามคือกาแฟไข่ สองหมื่นเก้าพัน ดอง โอเค กาแฟมันนมแบบ นมนมนัวนัวนัวมากเลยอ่ะ
ใช่เราลองลองลองมากินลองกินในครีม
อืม
เอ้ยอร่อย
จริงเหรอ
ตักให้ตักให้
เฮ้ยคิมิโนโตะว่าเนี้ย
อร่อยคือคือไม่ได้คิดว่ามันเป็นไข่อะมันดูแบบคัสตาร์ด
อร่อย ไม่มีความไข่ มีความเป็นคำเหมือนคัสตาร์ด มีความแบบนัวนัวครีมครีม แล้วมีแบบเค็มหน่อยๆอร่อยอร่อยแต่ถ้ารวมๆกันน่าจะหวานนะสำหรับคนที่กินกาแฟแบบขมๆอ่ะน่าจะหวาน
อร่อยอร่อยต้องลอง อืม
แต่ว่าสำหรับเนี้ยชอบ อันนี้เป็นอีกตัวที่สั่งมาก็คือเป็นกาแฟ นมเวียดนามเนาะ เป็นกาแฟที่ใส่นมข้นหวานข้างล่าง น่าจะเหมือนกาแฟโบราณไทย รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่ามีออกเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยชอบกินกาแฟเปรี้ยวก็เลยแบบเฉยๆ โอเค ซึ่งต่อไปเรากำลังจะไปกันที่กำทันวิลเลจก็คือเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเขาจะมีกิจกรรมก็คือพาเราไปพายเรือกระด้งล่องแม่น้ำกันนั่นเอง นี่แล้วเขามี welcome drink ให้ด้วยเป็นชากินได้
คนคนเขากิน
กาเมินแปลว่า
โอเคไหม โอเค ได้ อะยังไงยังไง
หืมแปลกอยู่นะ เป็นชาที่มีแบบกลิ่นขิงอ่ะ สดชื่นนี่แต่แบบแปลกๆหน่อย ไม่เคยกินไง เออ
Thank you cảm ơn
อ่า เรียบร้อยกาเมินมาตอนนี้ก็อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ คิวอาร์เขามีหมวกให้ welcome hat
มีหมวกให้ด้วย ค่าล่องเรือเนาะเขาคิดทั้งหมด อะไรอ่ะ จะล้มแล้วเหรอ
นี่นะคะก็คือเหตุผลของการไม่ balance น้ำหนักให้ดีนะคะ
<laughs> ค่าเรือเนาะก็คือเขาจะล่องประมาณทั้งหมด สี่สิบ นาที นั่งได้ลำละสองคน ลำละ สามแสน ดอง ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท นี่แล้วก็มีแบบพี่เขาพายให้อะไรอย่างงี้
อืม
เออไปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพายออกไปแบบแม่น้ำข้างนอกเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไร
ไม่รู้ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย
อยากรู้ เรือ
ทำไมอ่ะ
ข้างหลังดูสิมีพื้นที่เหลือเหลือน้อยมาก
เฮ้ยบูลลี่บูลลี่มาก อุ้ยระวังชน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 โอ้ my god โอ้ my god ระหว่างที่ล่องเรือมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาเล่าประวัติของเรือกระด้งคร่าวๆให้ฟังดีกว่า เรือกระด้งจริงๆเกิดในสมัยล่าอาณานิคมของประเทศเวียดนามเนาะก็คือช่วงนั้นประเทศฝรั่งเศสอะเข้ามายึดครองประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ได้มีการเก็บภาษีชาวเวียดนามเกิดขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาษีเรือ ใครที่ขับเรือในเวียดนามก็คือจะมีการเก็บภาษี มีการแบบว่ามีการเก็บตังค์อะไรเงี้ย ซึ่งชาวเวียดนามก็คือแน่นอนไม่ยอมอยู่แล้ว ทีนี้ชาวเวียดนามก็เลยแบบว่าหาวิธีการแก้ไขปัญหาเนาะ ก็เลยใช้วิธีการสร้างเรือขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือเรือกระด้ง หลังจากนั้นก็คือชาวฝรั่งเศสก็จะแบบมาเก็บภาษีใช่ไหมชาวเวียดนามก็แบบว่า เอ้ย นี่ไม่ใช่เรือนะ นี่เป็นกระด้งนะ เธอจะมาเก็บภาษีฉันได้ไงอะไรประมาณเนี้ยเหลี่ยมปะ
อืมเหลี่ยมไม่เขาก็เอาตัวรอดเขาก็ไม่มีตังค์ไง
ประมาณหนึ่ง ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเรือกระด้งนั่นเอง แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์หนึ่งของชาวเวียดนามเลยแหละ ตอนนี้ออกแม่น้ำใหญ่แล้ว แล้วตรงนั้นคือแบบเหมือนเขาแบบมีเปิดเพลงมีอะไรด้วย
เขาจะได้ไปโชว์ศักยภาพไทยแดนซ์หรือเปล่า
<laughs> จะไปสู้เหรอ ซ้อมกันไหมก่อนที่จะไปตรงนู้น <laughs> นี่แคนดิเดตของเรา
เราขึ้นไปเป็นผู้ชมความสามารถอย่างใกล้ชิด
จริง คือเขาคิดคนละแสนดอง เดี๋ยวรอดูว่าเพื่อนเราจะรอดไหม <laughs> สู้ไม่สู้
ก่อให้ก่อให้แน่นก่อให้แน่น
ได้ได้ได้ เป็นไงบ้าง อันนี้คือ
เรา เราก็ไปหยุดชมการแสดง
อันนี้ stop ที่สอง station ที่สอง
โอเคอันนี้ stop ที่สอง stop แรก
เฮ้ย เพลงไทยว่ะ
เขาเปิดเพลงไทยให้เราด้วยเออปังไม่ไหวมาทำความรู้จัก
จริง อ่ะ ตอนนี้เอาตรงๆนะเหนื่อยแล้ว
กิจกรรมเยอะ
เหนื่อยแล้ว เออ
นอกจากเราก็เหมือนจะไม่มีใครขึ้นเวทีแล้วนะ
<laughs> จริงป่ะ
ทุกคนฟังเขาร้องเพลง
อ่า
แต่เราขึ้นไปร้องเอง
ถ้าถามว่าแนะนำให้มาไหมก็แนะนำนะที่นี่ <laughs> ก็สนุกดีแต่ถ้าเกิดเป็น
จริงก็สนุกดีใจจอยใจจอย
introvert ก็ไม่แนะนำ
เออเอใช่
จริงๆที่นี่คือแบบว่าล่องเรือกระด้งอ่ะมีหลายเจ้าให้เลือกมากเลยว่าเราจะไปกับเจ้าไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีของการที่เราแบบว่ามีคนขับรถอ่ะก็คือเขาก็จะแนะนำว่าเออไปกับเจ้านี้ดีกว่านะเจ้านี้แบบทัวร์คนไทยมาลงเยอะเขาจะเข้าใจภาษาไทยอะไรเงี้ยคนไทยเหลือไม่เข้าใจ แต่คนดิวอ่ะคนที่แบบอยู่ข้างบนคอยจ่ายตังค์คอยเขาจะเข้าใจ
ใช่ อืมใช่ เข้าใจได้บ้างนิดหน่อยเข้าใจได้นิดหน่อย
ใช่สี่สิบบาทไม่ใช่สี่สิบบาทสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยพูดได้
ตำกวนเดินเรือไปเบา
ดี นี่ที่นี่เลย
แหลมบางแหวะ
ถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำมาที่นี่ก็ได้นะ คุยง่ายดีป่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
นั่นแล้ว
โอเคมาถึงแล้ว
เราก็มาถึง
ตรงนี้ก็คือ
ที่
ฮอยอัน
ที่
ที่ไหนวะ ตรงตรงนี้ก็คือ
ที่
Hoi an Old Street นะ มีคาเฟ่ มีร้าน มีอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยเพราะแบบเย็นแล้ว แดดไม่ร้อนอะไรเงี้ย แล้วดู mood คือแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบเมืองที่ออกโทนสีเหลืองๆแบบ earth tone มีความสีเหลืองมัสตาร์ดอะไรเงี้ย
ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเด่นก็อย่าใส่สีเหลืองมานะ
ใช่
อื่นๆมา
ถ้าอยากเด่นแนะนำว่าต้องสีแดงแบบตัดไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้
ของ
ไฟ
Faifo coffee เหรอ
ฉันอันนี้ของฉัน
โฟที่อันที่เป็น salty
แล้วก็อันนี้เป็น
salty coffee
coconut
coconut
จะนั่งบอกนะ
ส่วนนั้นคือ egg coffee
เดี๋ยวลองชิมกาแฟก่อนดีกว่า ของกิฟคือไฟโฟ
ไฟโอ้
Faifo coffee ป่ะ
อืมไฟโฟโอ้หวาน
ดีหรือไม่ดีอ๋อหวาน
นี่ฝั่งฝั่ง less sugar แล้วนะ
อันนี้เป็นกาแฟไข่ เมื่อกลางวันกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยดีก็เลยอยากลองร้านอื่นมาว่ากาแฟไข่เป็นยังไง
เดี๋ยวเราให้ทุกคน
เฮ้ย อร่อยนะ อันนี้หวานน้อยกว่าร้านเมื่อกี้
อ่า เอ้ากลมกล่อมมา
กลมกล่อมกว่าร้านที่แล้วเนาะ
กลมกว่ากลมกล่อมกว่า
แต่ว่าราคาแพงกว่า
อันนี้ได้กลิ่นกาแฟมากกว่า
ขนมเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยมาก
มีอันไหนบ้างที่อร่อย
ทุกอัน
จริงไหมขนมอร่อยหมดเลยเหรอ
อันเลยแครอท
ใช่
เฮ้ย
เค้กยังอร่อยเลย
ขนาดที่หยิบมาผิดเนี่ย
ยังไม่ได้ชิมเลย
เค้ก
ตอนนี้ก็คือมาอยู่หน้าร้านดังก็คือร้านอ่ามอสก็คือตัวนี้เป็นร้านแบบขายน้ำสมุนไพรอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะลองมาชิมว่าเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็คือกำลังซื้อเวียดนามีพิซซ่ากันอยู่ มาแล้วตังกวน
รอดไม่รอด
เท่าไหร่
หมื่นหกดอง
เป็นน้ำแบบน้ำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาตกแต่งน่ารัก แล้วก็เป็นมอส ฮอยอันอะไรอย่างงี้
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยเหรอ
อร่อย อารมณ์ชาม feel ชามะนาว
หวานหวานเปรี้ยวๆเออตัดเลี่ยนได้ดีนะ อันนี้รู้สึกว่าโอเคนะ
ใครไปกินคาเฟ่มาแกะมาซื้อนี่
ไม่แย่ไม่แย่อันนี้ไม่แย่แบบมีความแบบสดชื่นหน่อย
มาช่วย
มีกลิ่นตะไคร้ตะไคร้หน่อยนิดนึงด้วย คือดูรีวิวมาจากในอินเทอร์เน็ตอะมีหลายคนบอกว่าอันนี้เฉยๆไม่อร่อยไง
สั่งเพิ่ม
แต่สำหรับเราอันนี้อร่อยดีนะ
สั่งเพิ่ม
เอ้ามีคนไปสั่งเพิ่ม
มีคนไหม
แต่อันนี้หวานหวานอยู่นะ
หวานเลย
แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ก็คือสั่งเวียดนามพิซซ่า
กินได้ I happy นะ
อันนี้โอเคอยู่ มันจะกรอบๆหน่อย แล้วก็มีความเค็มๆ วันนี้คือเรามาช้าไปหน่อยเนาะ ก็เลยทำให้แบบเราจะเที่ยวได้แค่ไม่กี่จุดในโอทาวเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ว่าจะมาเดินใหม่อีกทีตอนเช้าเนาะ เป็นการเก็บตก แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปแถว night market เนาะตรงริมแม่น้ำทูโบนนั่นเอง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราถึงที่ night market แล้ว ซึ่ง night market ก็คือจะอยู่ริมแม่น้ำทูโบนเลยข้างๆตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาหาข้าวเย็นกินกันที่นี่เนาะ เป็นแบบว่าหาพวก local food หรือไม่ก็ street food กินกัน
อากาศเย็น
อากาศดีมากตอนนี้เออ ตอนนี้คือคนเยอะมากเลย ดูคึกคักสุดๆ
ไม่รู้จะไปตรงไหน ไม่รู้จะกินอะไรเยอะไปหมด
ซึ่งตรงนี้เดินเดินมาก็จะเจอแบบร้านที่เป็นร้านโคมไฟอ่ะ เป็นร้านที่เขาแบบเหมือนว่าเก็บตังค์แล้วก็ถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออดู
ร้านนี้ร้านนี้ได้เลยสองได้ทุกร้านเลยเนาะ
สวยอยู่นะ เอาไหมถ่ายไหมหรอก
เออถ้าแพงก็คิดดูก่อน
<laughs> เขาบอกว่าถ่ายรูปประมาณหนึ่งหมื่นดอง
ใช่ประมาณ
ประมาณสิบกว่าบาท
ประมาณ
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปกันดีกว่า รูปสวยไหม
ไม่ยังไม่เห็นเลย
เอาเหรอ
แต่ว่าวุ่นวายมากถ่ายอยู่ก็มีคนมาซื้อโคมไฟก็ต้องให้ชีซื้อ
จริง จริง ระบบจัดการอะไรเขาอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
ของก็ต้องขายไงเราก็รอไป
ตอนนี้เราหาร้านข้าวนั่งกินข้าวเย็นกันเนาะ ก็คือเรามากันที่ร้านที่ชื่อว่า
อ่านตามภาษาของอาร์มเลยนะ
ควรเช้าไหม
คอนชาวไม่
อาหารน่าจะเป็นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่มีราคาบอกนะ เออ งง
ไม่มี วัน วัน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  วัน
วัน คือเอาเกือบหมด
วัน วันใช่ใช่เพราะเราไม่รู้อะไรคืออะไรพอพอเราถามว่าอันนี้คืออะไรเขาก็อ่านชื่อให้เราฟังเฉย
เขาก็อธิบายว่าเป็น local food ฮอยอัน local food ฮอยอันนี้
ๆใช่ แต่ว่าไม่รู้อะไร
เหมือนว่า ไม่รู้ว่าคืออะไร มาแล้วน่ากินมาก นี่ว่าเนื้อเนื้อเฉยๆนะเนื้อ อันนี้ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่รสชาติโอเค เหมือนเส้นเล็กเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่เหนียวเหมือนเส้นเล็กแบบเส้นจันทร์บ้านเราอะแต่ว่าเป็นแบบเส้นเส้นเล็กเหมือนเลย
ชอบเรียกให้กูหันไปจังหวะอย่างเงี้ย
สรุปอันนี้กินกับอะไร
เออ น้ำซุปอร่อยอันนั้นอะน้ำซุป
เออใช่อันเนี้ย
น้ำซุปแบบ
หอม
มันมีถั่ว
หวานๆ
กว่า
มันมีอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
อืมกลิ่นกลิ่นกลิ่นหอยกลิ่นหอยแมงภู่อ่ะ
เป็นหอย อันนี้คือหอยกับแป้ง แต่ชื่อเมนูคืออะไรไม่รู้จำไม่ได้
ใช่เพราะกูถามเขาก็ repeat ชื่อมาให้กูฟัง
อืมอร่อย
อร่อย
เค็มๆแป้งๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งหน้ากุ้งแล้วกันนะเห็นมันมีกุ้งกับก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็หมูแต่อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่ๆหน่อย
คนจ๋า
ชู่มีชู่ไหม แต่ฉัน enjoy กับร้านนี้นะ
อันนี้จะแบบเค็มๆแล้วแบบมีกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อย
ต่อไปเป็นอะไรไม่รู้แต่เราจะเรียกว่าขนมจีนหมูเพราะว่าเส้นมันเหมือนขนมจีน อันนี้หวานอ่ะ
หวานอร่อยกินง่าย
อืมแต่นี้ไม่ค่อยชอบอร่อยนะหวาน
คือยังคือยังไม่เจออะไรที่กินไม่ได้
แล้วก็อันนี้เป็นแหนมเนืองเหมือนที่เรากินกันวันแรกใส่ด้วยกันนะ
พูดหมูเลยเต้าหู้
อันนี้ลงได้ไหม
หมดสวยเลย เด็กกับผู้ชายอย่าไปกินนะเมนูแบบเนี้ย
โอเคเรียบร้อยกินเสร็จแล้วรสชาติโอเคร้านนี้หมดไปทั้งหมดสี่แสนหนึ่งหมื่นดองนั่นเองตกคนละประมาณ
ไหนก็ ร้อยกว่าบาท
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาของกินเพิ่มกันมาแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้คือหมูห่อใบอะไรไม่รู้ราคาสามหมื่นดอง
ไอ เหมือนเหมือน
แล้วก็ลองชิมดิเหมือนปะ
น่าจะเหมือนที่เรากินวันแรก
Việt Nam bò lá lốt.
ปอลาโลปอละโล
บ่อแล้วโล
ร้อนร้อนนี่
ชน อืมอร่อยหอมมากหอมสมุนไพรมาก
อันนี้คือ banana
แพนเค้ก
Banana pancake
pancake ตอนแรกก็คิดว่าแบบนี่คือโรตีประเทศไทย แต่ว่าพอเรา pan ไป เอ้าเครปเฉยเลยเฮ้ย เดี๋ยวให้โป้งลองคำแรกเลยนะครับ
เฮ้ยแต่น่ากินนะ กลัวเดี๋ยว
อ่า โอเค
เดี๋ยวร้อนที่มิโนโตะอีกแล้วอ่ะ เออ ร้อนร้อนร้อนมาก
แล้วกล้วยด้วยเหมือนกันไม่ได้นะ
อืม
เป็นไงบอง
โรตีกล้วยแต่ว่าแป้งเหมือนแป้งเครปมันคือเครปที่มีความกรอบหน่อยๆอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่โรตี
มันไม่ใช่โรตีโอเคนะอันนี้อร่อยดี
อืม
อันนี้คือเรียกว่าเขียวชี้เป็นแบบเหมือนวอฟเฟิลแล้วก็มีมะพร้าวกับอาสายไหมอ่ะเหมือนสายไหมเขาทำสายไหมสดๆเลย ราคาสองหมื่นดอง อันนี้อร่อยเป็นแบบวอฟเฟิลกรอบๆมีกลิ่นมะพร้าวแล้วก็มีกลิ่นงาด้วยไม่หวานมากด้วย อืมอร่อย ซึ่งบริเวณตลาด night market ก็จะเป็นแบบอยู่ข้างริมแม่น้ำทูโบนเลยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าล่องเรือด้วย อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครมาก็สามารถดิวกับคนขับเรือได้เลยแบบว่าเอออยากล่องเรือนะเขาก็จะเสนอราคามาให้เราต่อราคาได้ แต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ล่องเนาะ โอเคอันนี้คือเป็นเหมือนเต้าหู้ราคาสองหมื่นดอง
มาดูที่ว่ามันคืออะไรโอ้เต้าหู้น้ำเต้าหู้
เหมือน กูว่าเป็นเต้าหวย Cảm ơn. อืม เหมือนเต้าหู้มากกว่าเต้าหวยนะ รสชาติไอ้ตรงสีขาวๆคือเหมือนเต้าหู้เลย
โดยเฉพาะ
<laughs> yeah
โดยเฉพาะไอ้สีใสๆที่เป็นท็อปปิ้งอันเนี้ย
เออเขาจะใส่วุ้นแบบ
มันคือ
มันคือวุ้นที่จืด ไอ้พวกวุ้นแบบสีดำสีขาวอ่ะ มันไม่หวานเลย มันก็เลยแบบแปลกๆ
แล้วก็เขาครัวไม่ใช่ชากังลาว
โอเค เรียบร้อย เดินตลาด night market แล้ว ของกินค่อนข้างเยอะนะ แต่ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะ รู้สึก แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนละกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
ไปเจอกันพรุ่งนี้ ก็คือเรากำลังจะเดินกลับมาที่ฮอยอัน old town ก็คือเป็นเมืองเก่าของฮอยอันเนาะ เราเห็นร้านกาแฟและร้านหนึ่งว่าจะแวะก่อนแล้วค่อยไปเดินเล่นกันต่อ เรียบร้อยได้แล้ว
ที่ต้องแบบ concern เรื่องภาษา
โยเกิร์ต
ว่าแบบเข้าใจคนละแบบ
แต่ไม่ใช่โยเกิร์ต drink โยเกิร์ต
ที่เป็นโยเกิร์ต
โยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ต
โอเค อันนี้สั่งลาเต้แบบไม่หวานมาก็คือ ถ้าเป็นร้านเนี้ยสั่งไม่หวานก็จะได้ไม่หวานจริงๆ แต่ถ้าร้านอื่นที่เคยไปกินมาก็คือไม่หวานก็คือหวาน <laughs> กาแฟก็โอเคอยู่ ตอนนี้ก็มาถึงที่สะพานญี่ปุ่นแล้วเนาะ ตรงกลางอ่ะมันมันจะมีศาลเจ้าเนาะ ซึ่งแบบสร้างขึ้นเพื่ออวยพรชาวเรือเนาะที่เขาเดินทางมาค้าขายที่นี่ให้เดินทางปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็สะพานสองฝั่งมันจะแบ่งชุมชนฝั่งหนึ่งเป็นชาวจีนอีกฝั่งหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วก็เดินไปดูบนสะพานกันว่ามีอะไรบ้าง ในเมืองเก่าฮอยอันนะสามารถเดินเล่นได้โดยที่ไม่เสียตังค์เลยนะ แต่ว่ามันจะมีบางที่อ่ะที่จะต้องเสียตังค์ก่อนถึงจะเข้าได้ เช่นแบบพวกศาลเจ้าจีนอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็คือเราก็จะไม่ได้เข้าไปนะเราจะมาเดินเล่นแค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเมืองต่อไปกันแล้วสำหรับฮอยอันรู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่ารักดีนะแบบมันมีความแบบมีเสน่ห์อ่ะ ก็ถ้าเกิดใครมาเวียดนามกลางก็แนะนำให้แวะมาเนาะ
ใช่เลยไม่ไกลมากจากดานัง
สามารถมาแบบ one day trip ก็ได้นะ แบบจ้างรถมา one day แล้วก็กลับไปนอนที่ดานังต่อ หรือจะค้างที่นี่ก็ได้แต่จริงๆแนะนำให้ค้างที่นี่นะ เพราะว่าจะได้เดิน night market แบบสบายๆอะไรเงี้ยไม่ชิลๆเดินไปเดินกลับโรงแรมได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด
ใช่ ไลค์ subscribe
แชร์ให้กันด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนต่อในเวียดนามก็ติดตามชมได้ในช่องนี้เลย เจอกัน